การนะครับผอ.พานุมาตรวิชาการ ผอ.คนหนองคายฮะ อยู่หนองคายฮะผอ.วานี เขาเป็ดอุดรนะฮะตัวเล็กๆแต่ว่า บินได้ว่ายน้ำได้ นะครับก็ มีเยอะนะครับท่าน นิตยานะครับ ท่านสัญญานะครับแล้วก็จะมีท่านผู้อำนวยการอ่าน อยู่ไหมอยู่ข้างหลังโน่นนะครับอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานเกือบ30ท่าน ส่วนหนึ่งก็อุดรเป็นที่หมายของผมเองก็มาหลายครั้ง มาหลายๆสถาน ก็ขอชื่นชมนะครับใน สิ่งที่จังหวัดอุดรพนักงานก็จะนำ ไปลอกนะฮะไปปรับใช้ <laughs> ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับเราก็จะไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้ไปมาทุกประเทศนี้ก็จะไปที่พม่าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้น อุดรเนี่ยก็เป็นจังหวัดจุดพวกเรานะครับพวกเราก็คุ้นเคยกับอุดรค่อนข้างมากซึ่งพวกเราก็ไม่ทราบ ว่า มาจะตรงช่วง